ครัวคุณต๋อย สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆนะครับและขอบคุณบอลลูนคลับอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับความมีน้ำใจและก็จัดรายการเราได้สวยๆอย่างนี้ตลอด
ครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ยิ่งใหญ่อลังการสวยงาม
ทุกปี ครับแต่ขอแจ้งให้ทางบอลลูนคลับทราบนิดหนึ่งนะครับปีใหม่ที่บ้านผมนี่จะฉลองจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคม
ครับ
โอ
นะฮะขอ้ให้จัดไปฮะ
คุณครับ คุณครับคุณจะฉลองอะไรตั้งหกเจ็ดเดือน
ยาวยาวยาวเลยฮะ
อ๋อยาวเลย
ให้ช่วยจัดไปที่บ้านนะจนถึงเดือนกรกฎาคมเลย
ทีนี้ต้องเปลี่ยนลูกโป่งอยู่เรื่อยๆไหมฮะ
ดีครับดีครับ
อ๋ออย่าไปเปลี่ยนบ่อยนะครับขอแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอ
โอ้โหอันนั้นเรียกว่าถี่เลย
<laughs> เรียกว่าทีเลย
อันนั้นเรียกว่าถี่เลย
ครับ
คุณโก้กินอะไรอ่ะ
กินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อยนะกินอย่างมีความสุขแล้วก็ที่กินมีความสุขคืออะไรมะกินจานคนอื่นนะจานตัวเองเดี๋ยวไว้กินทีหลัง
ครับผม
แล้วก็วันนี้บอกนิดนึงนะครับครัวคุณต๋อยเพลสของเรานะครับเปิดตลอดตอนนี้ก็เปิดไปนะฮะไปหาความสุขเกี่ยวกับรสอาหารที่นั่นความ
ใช่ครับ
ใช่
อร่อยรอท่านอยู่ที่นั่นอย่างเต็มเปี่ยม
ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดท่านมาแถวสุขุมวิทเนี่ยนี่เนี่ยวันนี้ด้วยวันนี้ยังสบายๆอยู่เลย
วันนี้นี่บอกเลยอร่อยมาก
บอกจริงถ้าแถวสุขุมวิทนะท่านบอกได้เลยว่าท่านต้องไปร้านนี้ท่านต้องไปร้านนี้
ใช่ฮะ ต้องไปร้านนี้
ดูดิเขาไปหยิบผ้าขี้ริ้วชาวบ้าน
ดูสิครับ เฮ้ย
ฮะ
มากินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
อืมไม่ใช่หนูกลัวคนอื่น
ไม่ใช่คุณจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
ทำด้วยหัวใจนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ได้ทำด้วยหัวใจมันไม่ตอบว่าทำด้วยผ้าคีริ้วแหมอุตส่าห์อุตส่าห์ส่งมุกสักขนาดนี้ไปนึกเรื่องจริงไปนึกไปนึกเรื่องท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้แนะนำแล้วท่านจงไปเพราะว่าวันนี้อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่
เอาแล้วไม่หยุดด้วย สุขุมวิทร้านโป่วเทียมเฮงครับหาง่ายครับอยู่ปากซอยปรีดีพนมยงค์สิบหกครับตรงสะพานลอยพอดีเลยถามใครก็รู้จักครับหรือปักหมุดตามชื่อร้านเนี่ยแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยครับร้านนี้เปิดมาเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นของอากงต่อด้วยรุ่นของคุณพ่อปัจจุบันเนี่ยรุ่นที่สามนะครับเข้ามาสืบทอดกิจการต่อครับเมนูเด็ดของเขาเลยนะก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับทั้งแห้งทั้งน้ำและที่ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือเกาเหลาทรงเครื่องครับจัดเต็มทุกชามครับเครื่องครบแบบแน่นๆเลยขอบอกทั้งผ้าคีริ้ว
สุขุมวิท
ตับเอ็นเนื้อสดเคล็ดลับนะครับอยู่ที่น้ำซุปเลยฮะที่ใช้เครื่องยาจีนแล้วก็สมุนไพรไทยกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยนะครับตุ๋นแบบโบราณนะครับตามอย่างที่อากงสอนต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆนานหกชั่วโมงเลยนะครับทางร้านเนี่ยจะไม่ยอมใช้วิธีแบบ steam ด้วยหม้อแรงดันแบบฝรั่งเพราะว่ามันจะไม่เข้าเนื้อครับต้องตุ๋นแบบโบราณครับทุกอย่างเนี่ยจะ perfect เลยทั้งได้กลิ่นแล้วก็หอมละมุนรสชาตินี่กลมกล่อมเลยเอ็นตุ๋นเนื้อเปื่อยเข้าเนื้อแบบสุดๆครับสดร้อนๆนะจะได้รสเค็มนำหวานตามนิดๆหอมน้ำเนื้อนะกินกับข้าวสวยที่อร่อยเด็ดมากร้านนี้โป่เทียมเฮงนะครับปากซอยปรีดีสิบหกนะครับเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยครับนี่เลยนะเป็นความ น่ารักและเปิดปีใหม่กันมาแบบนี้ เจ้าของร้านน่ารักมากใจดีครับ เอามาเองเลยครับนั่นนะครับ
พี่ต้อมครับสวัสดีครับ
คนกลางนี่คือคุณต้อมนะครับ คนกลางนี่คือรุ่นที่สามส่วนสองคนนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ
เป็นเจ้าหนี้นะครับผมที่คอยมา
เจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ที่คอยติดตาม
อันนี้ของ
เป็น
ทวง
พี่อ้อ
ทีมเป็น
หนี้
ของพี่อ้อนะครับเอาตะเกียบตรงนี้ได้นะพี่อ้อ
ทีม
อันไหนของผมเนี่ยอันไหนของผมเนี่ย
อ๋อแต่แต่
นี่เนี่ยหนูกำลังทำให้สดๆเลย
เอาเลยคุณ
เอาเอาเก็บตะเกียบไว้ก่อนครับ
ทำไมผมต้องเก็บตะเกียบไว้ก่อนรู้ไหมครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อกี้ก็ทำตกไปคู่แล้วนะครับเขาทำตกพื้นไปเลยท่านผู้ชมรู้ไหมที่ว่าความเด็ดไม่ไม่ไม่ผมจะโชว์ความเด็ดเฉยๆนี่ดูสิฮะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเลยครับ
ไอ้ความเก่าแก่ที่เขาพูดหกเจ็ดสิบปีเนี่ยมันเลยทำให้ไส้เป็นอย่างนี้ไงฮะ
ใช่ฮะ
จริงๆท่านผู้ชมใหม่ๆสมัยใหม่ไม่มีทางแล้วไส้อย่างนี้
จริงๆใช่ใช่ไม่มีไม่มี
ไม่มีนี่ของผมป่ะ
ใช่ของอาครับของอา
ทำไมทำไมไม่มีไส้อ่ะ
เออ ไม่
มีอะไรดูนี่ฮะ
ไม่แต่แต่เราไม่มีผ้าคีริ้ว
ไส้ก็ไม่มีอ่ะ เฮ้ยคุณ
ไส้ก็ไม่มี
คุณทำงานอย่างนี้ไม่ได้เรื่องนะ
ทำไมอะฮะ
คุณทำงานนี้เลือกที่รักมักที่ชังนะไม่
อ๋อคุณมีแต่เนื้อ
แล้วผ้าคีริ้วก็ไม่มีไส้ก็ไม่มี
ตรงแถวนั้นมีกระสือเปล่าคะ
อ้าวดีดึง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 ไอ้
เออ
เดี๋ยวนะ
กระสือ
เดี๋ยวนะ
ไอ้กระสือ
โอ้โหหนูอยากจะบอกว่า
ทำไม
โวยวายกันแล้วกันเรื่องผ้าคีริ้วเนี่ยอะ แบ่งกันเลยคนละครึ่งเอา
นิสัยไม่ดีครับ
แบ่งคนละครึ่ง
นิสัยไม่ดีผ้าคีริ้วไม่มีไม่พอนะครับทานโทษครับไส้ก็ไม่มีนะครับ
อ่ะมานี่หนูลืมตักให้
ไม่ต้องยุ่ง
หนูลืมตักให้เดี๋ยวตักให้
มีจริงเหรอ
อ่ะ
นี่มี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 
ในนั้นมีไส้เหรอ
มีครับมี
มีมี
ท่านผู้ชมครับความอร่อยเนี่ยน้ำนี่อร่อยจริงๆอร่อยแบบอร่อยเลิศเลยอร่อยเลิศเลย
นี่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 ไส้จะเป็นหน้าตาแบบนี้
แล้วเมื่อกี้ที่เขาอธิบายท่านผู้ชมไปนั่นเป็นความถูกที่สุดในการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าไม่เค็มนำไม่มีทางอร่อยฮะ
นี่ครับอ่ะ
ครับ
จริง
เค็มนำหวานตามถูกไหมและก็เพราะว่ามันจะช่วยกลบรสเนื้อแต่กลบมากเกินไปก็ไม่ได้มันต้องกลบพอสมควรถูกไหมเพราะฉะนั้นการต้มการทำเครื่องในการทำทุกอย่างของเขาจึงสุดจริงๆนะครับ
หวานตาม ไม่ได้ ใช่
คือหนูอยากจะบอกว่า
โอ้โหคุณแจ๋วจริงๆ ก็ไม่มีอยู่ดีอะฮะ ผมเอาอันนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผมเอาคนนี้แทนครับ
ไป
เอาของคนนี้แทนนะ
นี่คือโป่เทียมเฮงนะครับผู้ชมครับปัจจุบันเขามีสามสาขานะครับมีที่พัฒนาการมีศูนย์เศรษฐกิจแล้วก็มีที่ซอยปรีดีพนมยงค์สิบหก ที่มาในวันนี้นะครับอร่อยมากเนื้อล้วนๆ
หนูอยากจะบอกว่า หนูกินแค่สามสี่คำนะแต่รู้สึกเหมือนอิ่ม
อย่าอย่าตอแหลครับตอแหลตอแหล กินแค่สามสี่ครับมันกินไปอย่างน้อยมีสองถ้วยแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วกินเฉพาะผ้าเอาอีกแล้วดูดิ
ผ้ากี่ริ้วอะ
ทำไมจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไร
ข้าวหิวครับ
อ๋อโอเคใช่เลยอืม
นี่คือโป่เทียมเฮง ลองดูคุณผู้ชมอร่อยมากเปิดเก้าโมงจนถึงสี่โมงเย็นนะครับ แหมมีความสุขจริงๆแต่ผ้าคีริ้วไม่มีเนี่ยไม่เข้าใจจริง ชีวิต
มันอร่อยจริงๆนะ
รวมไปเหอะเจ้าหนู
วันนี้ไปเหอะวันนี้ไปเหอะ
เจ้าหนู
ไปเลย ไม่อร่อยไม่เอาตังค์
อืม
ร้านนี้ผมกล้าพูดแทนอ่าผมกล้าพูดจริงๆนะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
จริงจริงจริง
เพราะอะไรฮะ
ผมไม่ได้จ่ายไง ผมไม่ได้จ่ายแต่ไม่ใช่เพราะของเขาอร่อยจริงๆอย่าพลาดนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
อร่อย
ครีมบูเลครับ
มัน balance หวานได้พอดีเลยนะ
จริง ต้องไปกินคุณผู้ชม
อร่อยจริงเอง
มัน
ต้องไปกิน
ใช้ได้ทำงานด้วยความตั้งใจจริงๆ
อร่อยมากหอมจริง
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครัวคุณต๋อย